สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น วันที่ 10 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายวิญญัติ ชาติมนตรีทนายความของนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถึงความชัดเจนภายหลังปรากฏกระแสข่าวนำเสนอผ่านสื่อมวลชนบางสำนักว่าอาจมีการขอเลื่อนนัดไต่สวนวันที่ 13 มิถุนายนตามที่ศาลฎีกาภายในคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำสั่งในคดีกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้ทักษิณซึ่งถูกตัดสินจำคุก 8 ปีต่อมาได้รับการลดโทษเหลือจำคุก 1 ปีได้รับการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14นายวิญญัติระบุว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าจะมีการเลื่อนนัดไต่สวนวันที่ 13 มิถุนายนที่จะถึงนี้ก่อนชี้แจงว่าตนเองในฐานะทนายความของทักษิณได้ยื่นคำขอขยายเวลาส่งเอกสารคำชี้แจงต่อศาลออกไปก่อนศาลได้กำหนดกรอบเวลาภายในวันที่ 23 มิถุนายนที่จะถึงนี้ นายวิญญัติยืนยันว่าวันที่ 13 มิถุนายนตนเองในฐานะทนายความจะเดินทางไปยังศาลฎีกาตามนัดไต่สวนโดยทักษิณไม่เดินทางไปด้วยตัวเอง สำหรับคดีนี้ศาลฎีกาสั่งให้โจทก์คือคณะกรรมการปปช.และอัยการสูงสุดรวมถึงจำเลยคือทักษิณผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจส่งหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ศาลฎีกาภายในไม่เกิน 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งทนายความของนายทักษิณได้ขอขยายระยะเวลาส่งเอกสารหลักฐานออกไปเป็นภายในไม่เกินวันที่ 23 มิถุนายนดังกล่าว